สองสี่สองเดือน
บ้านน้องใส่บกกอกนั่นน่ะ
อืม
กับยังบักกอก
เออปีบ้านปีใส่บกกอกเลยมันส้ม
มากับซอยเนี่ยบักกอกลาบลาบเนี่ยบักกอกก็ใส่
อืม อืม
เออหัวมันร่วง
จะทายอิ่มเจ็ดนะ จะทายขี้เจ็ดอ่ะ
โอ้ อืม
จะทายขี้เจ็ด
ที่เขาให้แบบว่าเรากิน เขาชอบกินเนาะ ต้องต้องทานแบบนี้
ตำกุ้งเจ้าสดสด บะทายเจ้าไลฟ์สดเลยเจ้านี่เลิศนี่ ปีขอบะนาวผมรีบเด้อบะส้ม
มินี่รู้มินี่รู้
โอเค
เปิดมาเฮือนได้แล้ว
หนูเลิศ เนี่ยน้องอีเจ้า
อืม เอาเหรอ
นี่เต้น
อืม
มาเอาแล้วเจ้าพี่เอากระตำกุ้ง
อืมเอากุ้งให้มันต้มมักเอาต้มมามักบอก โอเยสมักทำกุ้ง
น้องมักแตะแต่ เจ้ามาจอมตองจะต้องมากินลาบป่าเจ้าแต่พอดีเห็นป้ายหน้าร้านตำกุ้ง
เพิ่งใจร้านเดียวนี่ไหมก่อน
อืม
เพิ่งใจร้านพี่แอมนะเนาะแอมลาบปลาอย่าง เหมาะ นี่ต้องคมให้หน่อย
เหมาะเลย นี่มันเด้ารสชาติมันเหมือน หวานๆเนี่ยหมูเป็นห้องพักเหรอพี่
ชะเอมเทศ
อืมชะเอมเทศใช่ชื่อมันชื่อภาษากลางเป็นบ้านของห้องอิงฟ้า
อิงฟ้า
เมืองจีนปลูกนักขนาดอ่ะ
ก็จะกินนะคนจีนอ่ะ
อยู่ในเครื่องเทศไง
อ๋อเดี๋ยวจะว่ามามาถึงจอมตองอ่ะ
กินมากินหูเพราะว่าทั้งรากทั้งใบมัน
ลาบป่านะเจ้าเดี๋ยวจะว่ามามาถึงจอมตอง
ทั้งรากทั้งใบ ทั้ง มัน กิ่งก้านมันเป็นยาหมดเลย ชะเอมเทศนี่นะ รู้สึกจะมียาสตรีด้วยนะที่เขาใส่ชะเอมเทศอะ ยาที่ทำให้อันนั้นหอมอะ เขาว่าหอมเหรอ
อีปี้
อืม
นี่อีปี้หอมว่ะ
อืม มัน เป็นส่วนของผสมชะเอมเทศ
โอ้ยแก้ว
ยาของผู้หญิง แต่เออในใจเอว
อืมหนังปลาเนาะ
ชอบป่ะทำว่ะ
อืมกรอบมาก เห็นไหม แปะมาจอมทองนอกจากมาไหว้พระธาตุแล้วต้องมากินลาบป่าเนาะ
อืม
กินฝ่ายน้ำปิง
สายนี้จะลาบป่ากระดัง จอมต้องฮอดเนี่ยลาบป่ากระดัง
เพราะมันอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องมันมีแม่น้ำ
ใช่ประมาณนั้นแต่ป่านี่มันใช่ป่าน้ำปิงนะที่ประหลาดนี่นะ
นี่อย่างอ่ะ
แต่ป่าข้างจากตลาดไทยหมดเลยนะ
อืมจ้ะ
ทับกันพี่แอมบอกว่าหรอ
อืมแต่มันลำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวสิ่งนี้มันลำ
ปลาเสื่อมนะ
อืม
ปลาเสื่อม
นี่เหรอ
มันลาบลาบปลาเนี่ย ปลาเสื่อม
อืม
ของกินลำอยู่ที่คนมักอ่ะของโหดกำขอกำเนาะอ่ะ อ่ะ ให้มันรู้ดิอ่ะ
เดือนนี้พามันได้กินละดูล้ำ
ขออนุญาตแบ่งน้องเดนนภา พี่สาวสองพันแล้วก็พี่สี่นะเจ้า
กินไปดีเที่ยง